สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ เสียงก็สิงัวเงียจักหน่อย ตอนนี้ก็หมอกเต็มเลยครับ กรีดยางเบิดคืน มือเหี่ยวไปเลยครับ หม่องนั้นครับสวนเถ้าแก่ มื้อนี้ก็จัดหนักครับ จัดตั้งแต่ 3 ทุ่มครับ ถ่ายคลิปบันทึกไว้เป็นความทรงจำว่า ในช่วงชีวิตหนึ่งเราก็เคยเฮ็ดงานแบบหนักเนาะ ถือว่าหนักสำหรับผม กรีดสวนผมนี่ 30 ไร่เนาะ แล้วก็สวนเถ้าแก่ทางพู้นอีก 11 ไร่ ใส่ตั้งแต่ 3 ทุ่มฮอดตอนนี้ 7 โมง 50 พี่น้อง ก็ 10 ชั่วโมงกับอีก 20 นาที ครับ มันฮอดขวบเก่าเนาะ มันฮอด 9 โมงก็ฮอดขวบเก่ามันแหละ 12 ชั่วโมง อันนี้เดี๋ยวเบิ่งยางเจ้าของก่อนก็ดีเนาะ อันนี้พันธุ์ 251 ครับ ช่วงต้นพฤศจิมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใด อันนี้ 2 มีดครับ นี่กรีดไปเมื่อคืน หยอดละเฮว หยอดละติซั่นดอก เอ้ย มาหยอดกรวดน้ำ หยอดละบ่ซั่นดอก เป็นหยังดอก ฮะ เออ บ่ มาถ่ายเล่นซื่อๆ เอ้ย เพิ่นหยอดกรวดแล้ว คันแม่นบ่มีเอื้อยซอยหยอดนี่ก็บ่ไหวแล้วครับ อันนี้ต้นนี้ยังบ่เบิดฤทธิ์เนาะ พาเทื่อใดก็พามาเบิ่งแต่ต้นนี้แหละ โอ้ เสียงพี่น้อง เสียงบ่ได้เลย งัวเงียขนาดนั้น อันนี้ยังย้อยอยู่ครับ ต้นนี้มันพิลึก ยาก็บ่ได้ทาเลยพี่น้อง มัน 2 มีดเนาะ อันนี้ถ้วย 2 ลิตรครับ จักสิเซาย้อยตอนใด มีอยู่ต้นเดียวในเบิดสวนครับ ซุมนี้ก็กะปิดกะปอยครับ จักสิตายยามใดพี่น้อง ต้นออกดีๆ จักหน่อยก็ตายแล้ว 2 มีดครับ พาเบิ่งแถวข้างทางครับ ถ่ายไปถ่ายมาบ่ไปแล้วพี่น้อง สวนเถ้าแก่ เมื่อย นี่มื้อเช้านะครับ ต้องขี่รถลงไปพู้น หาอาบน้ำนอนพี่น้อง พู้นแหละ ตื่นนอนจัก 2 ชั่วโมง จั่งตื่นมาหยอด ของเถ้าแก่เนาะ ของเจ้าของนี่ก็เอื้อยหยอดเบิด 30 ไร่เลย สู้กันเพิ่นก็ได้ ผมก็สิไปหยอด ตื่นมากินข้าวกินน้ำส่วยหน้า ไปหยอดสวนเถ้าแก่ 11 ไร่ก็ประมาณ หยอดซิวๆ ก็ 2 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมง ส่วนมากกรีด 3 ชั่วโมง หยอดสิประมาณ 2 ชั่วโมงครับ หยอดสิไวกว่าจักหน่อย ก็ยังย่อยพี่น้อง ครับ ป๊อกนะ นี่กรีดช่วงประมาณตี 4 ตี 4 ครึ่งครับ ตัวนี้ ตอนนี้มัน 8 โมง ตี 5 ครึ่ง 6 โมงครึ่ง 7 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ 3 ชั่วโมงกว่า เสียงผมเป็นแปลกๆ มันบ่ตรง สองต้น มันสิออกดีแถวให้คนเบิ่งนี่ 2 เมตร อันนี้ถ้วย 1,500 เนาะ ยังย่อยอยู่ ก็ถือว่าเกินคาดเนาะ เพราะว่าหน้าหนาวก็ยังออกได้ให้อยู่เนาะ เพราะว่าผมกรีดเบิดฟ้าเบิดปีมา 3 ปีแล้วครับ กรีดบ่ได้พักเลย แบบฟ้าแล้ง ยามแล้งก็กรีด ยามฝนก็กรีด ยามหนาวก็กรีด ยามร้อนก็กรีด อ๋อโธ่ คักแท้วะ เด็กน้อย ยังบ่เข้า ม.เลย บิดรถปาดปาด ผม ม.3 สมัยผมยังขี่มอเตอร์ไซค์เป็น สมัยนี้ ป.4 ป.5 เขาก็ขี่แล้ว แต่ผู้ซิ่งๆ เนาะ อันนี้เอื้อยเพิ่นหยอดไปแล้ว อันนี้หยอดไปแล้วเนาะ แข็งละ ไปแล้ว โอ้ คักแท้เนาะ แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายช่วงเช้าเนาะ ส่วนมากผมกรีดเมื่อยผมก็สินอน หรือว่าส่วนมากมันก็ยังบ่ทันแจ้งปานใดก็แล้ว เทื่อพ่อเพิ่นกรีดซอย อันนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะช่วงนี้ ไปกรีดผู้เดียว บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง หมอกจัด พ้อกันคลิปต่อไปครับ